สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่มาลิ <laughs> สวัสดีปีใหม่ค่ะ
Saako avaimen, jos mä menen nopeasti kotiin?
Haluatko jättää minä kävelen yksin täällä? Häh? Haluatko?
Mutta menee niin kauan, jos täällä jää koko ajan paikalla.
Haluatko jää minun, minä yksin?
No ei, pitää.
Jos haluaa, niin ota, ota avain. Ota avain. Honey. Honey.
No.
Give me your hand. No, no push. บ่หนาวค่ะ มื้อนี้อากาศดี <laughs> Miksi oa kiinni?
Häh?
Miksi oa kiinni? No.
Ei, ei, ei. Päästä irti.
<laughs> Sorry สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคนทางนี้ เมื่อนี้อากาศดีดีพี่น้องบ่หนาวเลยบ่คือเมื่อวานเนาะเมื่อวานข่อยมาถ่ายทอดสด หนาวหนาวจ้ะเย็นเจี๊ยบ คือแบบว่าถุงมือถอดบ่ได้เลยนะคะ แต่มื้อนี้ อากาศอุ่น น้ำแข็งเริ่มละลายค่ะ อืมอากาศดีค่ะมื้อนี้ เดินอีกแล้วเดิน มักเดินเนาะจักโมงแล้วนี่ ตอนนี้เป็นเวลาเก้า เก้าโมงสี่สิบสองนาทีนะคะ เก้าโมงเช้าสี่สิบสองนาที เขามาเกตหิมะมันก็เลยเบิ่งเป็นแบบดำๆเนาะดำๆเปื้อนๆ ขออ่านก่อนไฮสวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ พี่มาลีมาลีหนาวบอมาลี อากาศหนาวลมแรง ทางเอียงเกาะ กันทอนลัก เดินไปไหนคะเดินเล่นค่ะออกกำลังกาย สวัสดีปีใหม่ ทางนั้น ทาง ทางนั้นล็อก ดาวบ่ น้องมะลิ ก็บ่รู้คือกันแต่ว่าหนูจะออกจะออกนอกเมือง ไปเข้าดาวนอกเมือง มื้อนี้แหละ แดดยังไม่ออกเลย มีแดดบ้างไหมคะไม่มีแดดค่ะที่นี่เพราะว่าหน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 ้าหน้าหนาวที่นี่ไม่มีแดดจ้ะจะเป็นแบบนี้แหละทั้งวัน ถ้าสว่างก็สว่างขึ้นมาหน่อยนึง เพราะมันหน้าหนาวมันจะมืดตลอดไง อืม มืดตลอด แต่ถ้าหน้าร้อนมันก็จะสว่างตลอด หน้าร้อนไม่มีกลางคืนหน้าหนาวไม่มีกลางวันประมาณนี้ ก็เดินเล่นเนี่ย เดินไปเรื่อยเปื่อย ก็เมื่อวานไม่ได้ทำงานวันนี้ก็ไม่ได้ทำงานเนาะวันหยุด เดินสูดอากาศก็รู้สึกดีนะ คนเคยตื่นตอนเช้าแล้วออกมาทำงานอะเนาะ เขาดาวได้เหรอคะ ที่ไทยไม่ได้ให้จัดงานคนเยอะค่ะ ได้ห้ามเกินสิบคนเนาะ ก็ออกนอกเมือง ไปเที่ยวไปเที่ยวบ้านนอก ไปชนบท ไปนอกเมือง ก็ห้ามเกินสิบคน
Voitko antaa se avaimen?
No, jos haluat jättää yksin, minä kävelen tänne, ota avain.
Pitää saada. Haluaa se, haluaa sitä nuuskaa. Mä että kun menee niin kauan aikaa.
Ei, ihan normaali kävele.
Ei.
Ota avain. Ota, jos haluat. Ota.
Koska sinä jäät paikalleen, kuvaat kaikki. Nyt, nyt,
Ei ku.
nyt ei ole hyvä. Mä se, mä otan.
No, en halua yksin kävele. En halua yksin kävele.
Kun sinä jäät tänne paikalleen, mulla tekee mieli nuuskaa nyt.
Tuu.
Mä laitan sen kiinni.
Nyt on Thaimaassa paljon niin herää. Hyvä kello Thaimaassa.
Ei.
เก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงสิบสองโมงบ่ายหนึ่งบ่ายสองบ่ายสามประมาณบ่ายสามโมงเนาะเมืองไทยบ่ายสองบ่ายสามเมื่อวานนี้มาเพราะเมืองไทยประมาณสองทุ่มถึงสามทุ่มได้มั้งเมื่อวานที่มาไลฟ์สดนะถ่ายให้ดูบรรยากาศว่าลามินกันนานเนาะ same yesterday
Ei.
เนาะอันนี้
Mitä?
No pusu. No pusu.
Voin voidaan kävellä.
No pusu. I love you ฮะ Yeah, that.
Love you, huh?
I love you.
You say
I
many times, I love you, huh?
love <laughs> It mean I love you. Do you know that?
Love you, huh?
Hey,
That's
honey,
you, huh?
I love you.
Joo.
What you say?
รักคุณ รักคุณ
Rakkuun
ว่า
Mennään muutakin niin
<laughs> อนุสกาอาเซียsiksi suuttu.
Nuuska asia. Nuuska asia.
อันนี้แม่น้ำที่หอยตกปลาแซลมอน น้ำแข็งมันละลายเห็นบ่พี่น้อง Kulta.
Mitä?
Ota kiinni. Voi samalla kävele.
Kiinni mistä?
Käsi. Minun. <laughs> Odota.
Voi samalla kävellä.
Ai, minun. งามบ่?